ประเทศไทยยังคงวนเวียนอยู่กับการซื้อสิทธิ์ขายเสียงในช่วงการเลือกตั้งมาโดยตลอด ไล่ตั้งแต่การเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นไปจนถึงการเลือกตั้งในระดับประเทศ เป็นช่องโหว่ให้นักการเมืองที่แสวงหาผลประโยชน์เข้ามากอบโกยเม็ดเงินลงทุนในโครงการต่างๆเข้ากระเป๋าของตนเองและพวกพ้อง ดังนั้นในการจัดการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะถึง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้มีการเตือนผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้รับสมัครเลือกตั้งและพรรคการเมืองงดเว้นการกระทำที่เข้าข่ายซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนื่องจากเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเลือกตั้ง กรณีผู้ซื้อสิทธิ์ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา เจ็ดสิบสาม ได้มีการบัญญัติห้ามมิให้ผู้สมัครหรือผู้ใดกระทำการใดการหนึ่งเพื่อเป็นการจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนแก่ตนเองหรือผู้สมัครอื่นหรือบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองใดหรือให้งดเว้นการลงคะแนนแก่ผู้สมัครหรือบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองใดหรือชักชวนให้ไปลงคะแนนไม่เลือกผู้ใดเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ หนึ่ง คือจัดทำเสนอให้สัญญาว่าจะจัดเตรียมเพื่อให้หรือให้สินทรัพย์หรือผลประโยชน์อื่นใดอันคำนวณเป็นเงินให้แก่ผู้ใด สอง คือเสนอหรือให้สัญญาว่าจะให้เงินทรัพย์สินหรือผลประโยชน์ใดไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมแก่ชุมชนสมาคมมูลนิธิวัดสถานศึกษาสถานสงเคราะห์และสถาบันอื่นใด สาม ทำการโฆษณาหาเสียงด้วยการจัดให้มีมหรสพหรืองานรื่นเริงต่างๆ สี่ เลี้ยงหรือรับจัดเลี้ยงผู้ใด และ ห้า หลอกลวงบังคับขู่เข็นใช้อิทธิพลคุกคามใส่ร้ายด้วยความเท็จหรือจูงใจให้เข้าใจผิดให้คะแนนนิยมของผู้สมัครหรือพรรคการเมืองผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปีหรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นโดยมีกำหนด ยี่สิบ ปี ส่วนกรณีผู้ขายเสียงพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา หนึ่งร้อยเอ็ด บัญญัติว่าห้ามมิให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งผู้ใดเรียกรับหรือยอมรับเงินทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นเพื่อลงคะแนนหรืองดเว้นไม่ลงคะแนนซึ่งผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ปีปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นโดยมีกำหนด สิบ ปีทั้งนี้หากพบเบาะแสการจัดเตรียมเงินเพื่อจะซื้อสิทธิ์ขายเสียงให้รีบแจ้งมายังกกต.ที่สายด่วน หนึ่งสี่สี่สี่ อาจได้รับเงินรางวัลถึง หนึ่งล้านบาท โดยเรื่องที่แจ้งจะถูกปกปิดเป็นความลับและได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย ทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ขอความร่วมมือผู้ที่ใช้สิทธิเลือกตั้งผู้รับสมัครเลือกตั้งและพรรคการเมืองไม่ซื้อสิทธิ์ไม่ขายเสียงเพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความสุจริตเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมาย